สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยใจไทยค่ะ การดูแลความปลอดภัยให้กับครูในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นับเป็นอีกภารกิจที่สำคัญนะคะ ที่มีการร่วมแรงร่วมใจกันทั้งในส่วนภาครัฐและประชาชน ด้วยการจัดทำโครงการรปภ.ครูขึ้นมาค่ะ
ครูในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้คือบุคลากรสำคัญที่จะช่วยในการขับเคลื่อนสภาพการศึกษาให้กับเยาวชนในพื้นที่ได้มีความรู้และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนำพาชาติไปสู่การพัฒนา แต่เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ครูตกอยู่ในฐานะที่ต้องคอยวิตกกังวลว่าเวลาที่ตนเองเดินทางเพื่อมาทำการเรียนการสอนจะมีภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางหรือไม่
ก่อนหน้านี้ก็คือครูอยู่ในความหวาดระแวงความกลัวว่าเราออกมาจากบ้านตอนเช้า ความรู้สึกก็คือกลัวค่ะ กลัวว่า เราออกมาจาก ครอบครัวแล้วไม่ได้กลับเข้าบ้านนะคะ ตรงนี้ ห่วงที่สุดก็คือหน้าที่ของเราเราก็ห่วงด้วย เพราะเด็กตาดำๆยังคงรอเราอยู่อีกเป็นร้อยคน
ดังนั้นเพื่อเป็นการดูแลความปลอดภัยให้กับครู กองร้อยทหารราบที่ 1543 หน่วยเฉพาะกิจปัตตานี 23 จึงได้จัดให้มีการจัดทำระบบมาตรการรักษาความปลอดภัยครู หรือรปภ.ครู โดยมีภารกิจในการลาดตระเวนพื้นที่เส้นทางระหว่างที่พักและโรงเรียน เพื่อคอยสังเกตระวังภัยที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งการจัดชุดรปภ.ครูขึ้นมา นอกจากจะช่วยสร้างความอุ่นใจและความปลอดภัยให้กับครูแล้ว ยังเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับคนในชุมชน ให้ได้มีส่วนร่วม ดูแลและปกป้องชุมชน และบุตรหลานของตนที่ต้องเดินทางมาโรงเรียนทุกวัน ให้มีขวัญกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนนั่นเองค่ะ
โครงการรพครูนะครับก็ทำให้คุณครูนะครับได้มีความเชื่อมั่นในการมาทำงานจากที่เมื่อก่อนนะครับ เกิดเหตุการณ์แล้วก็ การรปภครูเนี่ยมีน้อยแต่พอระยะหลังนะครับก็ได้มีโครงการนี้ขึ้นมาทำให้การมาทำงานของคุณครูเนี่ยมีความมั่นใจในความปลอดภัยนะครับมากยิ่งขึ้น
ภายหลังที่มีโครงการนี้ ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าสบายใจอบอุ่นใจขึ้นมากเลยอะค่ะที่มีเจ้าหน้าที่มาคอย ดูแล ประชาชนในหมู่บ้าน ในส่วนของคุณครูก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ รู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็ปลอดภัยขึ้นขอขอบคุณภาครัฐ ที่เข้ามาช่วยดูแล ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ ขอขอบคุณมากค่ะ
แต่งเติมใจให้เป็นสีขาว ฟื้นความหวังสู่วันสดใส เปี่ยมพลังสร้างสรรค์วันใหม่ ให้สังคมไทยสวยงาม ถักทอฝันเพื่อวันพรุ่งนี้ ได้เป็นจริงอย่างใจต้องการ ด้วยหัวใจ ที่ขาวสะอาด
คุณผู้ชมคะการจัดชุดรปภครูในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ จะเป็นอีกหนทางหนึ่งนะคะ ที่จะนำมาซึ่งสันติสุขในพื้นที่ และยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูผู้ซึ่งเป็นแม่พิมพ์ของชาติอีกด้วยค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ